ครับผมก็ต้อนรับเข้าสู่โปรลีตซีซัลห้านะครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับ มาอยู่กับ FIFA Fishing FF จังหวะนี้ เขามาด้วย มาด้วยปืน มาพังงาด คู่ต่อสู้ และ มาด้วยความคมของเขา เรามาดูว่าเขาจะคมแค่ไหนในเกม Garena Free Fire เห็นเขาว่าเห็นมีคนเขาบอกเห็นมีคนเขาลือกันว่า FIFA Fishing FF เขาคมมากครับ มาเดี๋ยวเราไปดู FIFA Fishing FF เล่นกันดีกว่าครับ จังหวะนี้ครับ ตอนนี้เขาก็ได้อยู่ในห้องซ้อม หรือว่า หรือว่าห้องก่อนที่จะเริ่มครับ ก็คือมารอเครื่องบินครับพอเครื่องบินมาก็ยิงเครื่องบินล้มตายไปเลยครับ มา เฮ้ยเครื่องบินมาแล้วอืออือปาดาบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า FIFA Fishing FF เขาจะได้สักที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นโปรลีตซีซั่นห้าโปรลีตแบบ โปรลีตแบบไม่จริงนะครับไป บาขอมากับเพื่อน ชื่อว่า P I M S A D O K อ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ เขาน่าจะเป็น R U O K แหละครับ ดูออก อ๋อเขาจะลงพีกับอย่างนี้ อย่างนี้ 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 FIFA Fishing ยังไง ลงพีกไปเลยครับผมโอ้ ลงไปแล้วครับผม จังหวะนี้ ลงไปพีก มาดูมาดู อันนี้เป็นการแข่งโปรลีตซีซั่นห้า เป็นการแข่งโปรลีตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ FIFA Fishing FF นะครับ จังหวะนี้เขาได้กางร่มลงไปแล้ว เอ้ยขี่สเก็ตบอร์ดลงไป จังหวะนี้เจอกล่องเหลืองครับ แต่ว่าบางทีบางที FIFA Fishing อาจจะกลายเป็นกล่องอยู่บนอวกาศก็ได้นะครับ จะจังหวะนี้ลงมาปุ๊บเจอ Woodpecker เป็นยังไง ยังไง มาเจอคนครับผม วิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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  จังหวะนี้โอ้โหโจเหมือก เจอหมวกหนึ่ง มา FIFA Fishing เจอกล่องเหลืองสอง สองกล่องแล้วครับ เฮ้ย ได้ปืนคลิปด้วยครับ ปืนเวกเตอร์ครับผม เดี๋ยว FIFA Fishing มาเก็บกล่องเหลืองนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะมาแย่งจังหวะนี้ ต้องรีบเปิดก่อน ไอ้หมดโน หมดยกที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบ มันเร็วเกินไปครับผม มา FIFA Fishing FF ได้เจอปืน Woodpecker and ทิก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 ทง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  จังหวะนี้เจอที่ up เกาะครับ up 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 and down จังหวะนี้เจอเครื่องแต่งปืนเป็นจับสามนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ เอาขาตั้งปืนสามนี่ว่า จังหวะนี้ เหมือนที่พีคไม่มีไม่มีคนเลยครับ สงสัยคนนี้นี่แม่ คนนี้ก็เก่งจริงๆ ลงมาปุ๊บบอกเลยไม่มีใครกล้ามาพังงาดกับเขาอะเก่งกว่า R U O K กับ FIFA Fishing FF เนี่ยเนาะ ใช่ใช่ใช่ มา จังหวะนี้เขาได้เจอปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ็กซ์ แปด สวยเขาเจอ เอ็กซ์ แปด ครับผมทิ้งกระสุนไปแล้วครับ เขาบอกว่าไม่เอาแล้วครับกระสุนกระสุนไม่เอาแล้วครับพอละ จังหวะนี้เพื่อนกำลังวิ่ง วิ่ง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 ไม่มีคนครับจังหวะนี้ออกไปข้างนอกแล้วยังไงยังไงเจอคนไหมไม่เจอครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝั่งของ ฝั่งทุย ทางด้านของฝั่งของศัตรูบ้างนะครับศัตรูบางคนก็อยู่ที่โพชินุกบางคนก็อยู่ใกล้ๆบางคนก็ เฮ้ย ยังไงครับจังหวะนี้เขาเจอนี่ ตั้งมาแล้วครับผมไปวิ่งวิ่ง จังหวะนี้ยังไงยังไง มาดูว่าการแข่งขันฟีฟ่าของ FIFA Fishing FF ซีซั่นห้านี่เขาจะ เขาจะได้เป็นแชมป์อันดับหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นแชมป์มาหลายหลายเกมหลายรุ่นหลายสมัยแล้วเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดู ซีซั่นนี้ว่าเขาจะเป็นยังไง เก็บกระสุนลูกซองมาครับยังไง พยานครับยิงนกตายหนึ่งครับผมจังหวะนี้มีอะไรมีอะไรยายาโอ้ไม่เอาด้วยโอ้เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่มีกระเป๋าครับเดี๋ยวเขาต้องไปแลกกระเป๋าข้างล่างก่อน ซึ่งเขาก็มีอยู่หนึ่งเหรียญด้วย เขาต้องการสามเหรียญนะครับเพื่อแลกกระเป๋าสามแต่เขายังไม่มีกระเป๋าตอนนี้ ต้องหากระเป๋าหรือว่าหาเหรียญไปก่อนนะครับ เพื่อนเรามีเหรียญไหมเนี่ย เฮ้ยเกาะเกาะ เฮ้ยกระเป๋าสวยโชคนำโชคทุย โอเคกระสุนลูกซองไม่ต้องเก็บแล้วครับเดี๋ยวหาเอาก็ได้ครับใกล้ๆจังหวะนี้เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งไปเลย มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของฝั่งคนอื่นบ้าง โอ้โห คนนี้ก็คมเหมือนกันนะเนี่ย ดูยิงหัวอีกแล้ว โอ้โหทางด้านของ เอ็ก พี อาร์ บูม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  ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย จังหวะนี้ฟีฟ่าฟิชชิ่งยังไงจะแลกเป็นอะไร กระเป๋าสามครับผมโอ้เพื่อนให้ไอวอลครับผมขอบผมครับไป นี่ เขาได้ส่งสัญญาณเพื่อนว่าขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็เขาก็มี เอ็กซ์ แปด มีมัสเซิลสามแล้วก็มีจับมีอ่าขาตั้งขาตั้งปืนสามแล้วก็มีแม็กสามครับผม แล้วก็เขามี จับหนึ่งเดี๋ยวเขาต้องหาจับสามครับผมเพราะว่า จับสามมันทำให้ยิงแม่นขึ้นปืนไม่ดีดขึ้นปืนจะดีดลดลงนะครับ ลดการดีดของปืนจังหวะนี้ เหมือนเขาลงไปแล้วก็เขาเจ็บนะครับเดี๋ยวเขาต้องกินเขาต้องกินอะไรไม่รู้ครับเขาเรียกว่ายาโดปนะครับ เก็บกระสุนมาแล้วก็ยังไง ตอนนี้เหมือนเขาจะตามหากระสุนลูกซองนะครับเพราะว่ากระสุนลูกซองเขาไม่พอแน่เลยถ้าเขาเจอคนนี้เขาตายได้นะครับถ้ากระสุนลูกซองน้อย จังหวะนี้เหมือนเหมือนเขาเจออะไรส้มๆอ๋อไอ้นี่คือของที่เอาไปแลกในเอ่อ Free Fire ได้นะครับ มา เรามาดูว่าซีซั่นนี้ FIFA Fishing FF จะเป็นยังไงจะเล่นยังไงบ้าง เพราะว่าทุกซีซั่นนี้เขาแชมป์มาตลอดนะครับ มาดูมาดูเกมนี้บ้างว่าเขาจะเป็นยังไง นี่เขาได้ส่งสัญญาณเรียกเพื่อนแล้วครับว่าขึ้นรถขึ้นรถ ถ้ามึงไม่ขึ้นก็กูไปแล้ว ขึ้นขึ้น โอเคครับเขาขึ้นรถแล้วครับ ไปเลย เอ้าเฮ้ย ลงทำไมอ่ะ เพื่อนลงครับผม เดี๋ยวเหรอเฮ้ย FIFA Fishing ขับ ขับรถไม่ค่อยเป็นครับ ชนต้นไม้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเมาเมาเมาโอ้โอ้ FIFA Fishing FF ขับรถไม่เป็นครับ ชนต้นไม้ เอ้า เอ้าเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วยังไงบอลลูนตกยังไง คือคนขับรถ ขับรถก็ต้องเร็วกว่าเดินอยู่แล้วอ่ะเอออ๋อยิงรถไปดิ โอ้ มีกระสุนแบบ เอ อาร์ เพียบเลยเนาะ แล้วก็ยานี่ก็มีอยู่หกหกกล่อง ไอ้บอลมีห้าลูก กระสุนลูกซอง แล้วก็ปืนลูกซองไฟเนาะ ก็เป็นลูกซองไฟ เป็นลูกซอง อีโว ลูกซอง อีโว แบบซองยาวนะครับ ซอง อีโว ยาว ซองยาว อีโว X แล้วก็ เอ็กซ์ แปด Monster นะครับ เฮ้ย เหมือนมีคนชุบกันครับ จังหวะนี้ ยังไง เจอคนครับ ยิงไปแล้วครับไอ้ล้มหนึ่งครับ จังหวะนี้ ซ้ำซ้ำสวย ซ้ำศพตายครับ เรียบร้อยคนหนึ่งคิวแล้ว จังหวะนี้ มาดูว่า FIFA Fishing FF จะเปิดตาล่าสังหารได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาเจอคนอีกคนหนึ่ง เล่นอะไรไม่รู้ เล่นปืนอะไรไม่รู้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ วิ่งไปแล้วครับ โปรลีตซีซัลห้าเขาที่โหดจริงๆครับ FIFA Fishing FF ชนะมาหลายรุ่นแล้วครับ โอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมเล็งนานเหลือเกิน เขาสองคนนี้เล่นเป็น อ่า เป็นบาเลตแล้วก็ไปเล่นอีกคนเล่นสไนนะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมเล็งนานนาน โอเคครับเขาได้สเก็ตบอร์ดแล้วครับ จังหวะนี้ ไงเจอคน เอาเปล่า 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 เอ้ย อีกคนหนึ่งอุ้ย จังหวะนี้ FIFA Fishing จะไหวเปล่า เพื่อนช่วยยิงไปแล้ว อย่างนี้ อย่างนี้ เจาะ เจาะ เจาะโดม จบ โอเค ทีนี้ FIFA Fishing พุ่งเข้าไปแล้วครับ ควักระเบิดออกมาห้าลูกปาไปเลยครับ ชั้นบนครับ ต้องโดนสักลูกแล้วแหละ มา FIFA Fishing FF ขึ้นไปแล้ว จังหวะนี้เจอเหรียญ แต่เราไม่ใช่ปัญหาของเรา ตอนนี้ควักลูกซองมาแล้วก็ไหนคนอยู่ไหน คนอยู่ไหน เหมือนเขาจะหนีไปไหนสักที่นะครับ มา มา จังหวะนี้ FIFA Fishing FF ยังไง เจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอ จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเพื่อนเครื่องของ FIFA Fishing FF กันบ้างว่าจะเล่นยังไงบ้าง ก็ฝีมือใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดู FIFA Fishing FF ส่งมาทางด้าน FIFA Fishing FF ต่อดีกว่าครับทุกคน จังหวะนี้ยังไง เจอไหม ไม่เจอครับผม เหมือนจะหนีไปไหนสักที่แล้วหรือว่าเพื่อนเรายิงไปแล้ว หรือว่าเพื่อนของ FIFA Fishing ยิงไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราดูก่อน รู้สึกเขายังกังวลว่า เขาต้องยิงไอ้ตัวนี้ให้ได้ เขายังกังวลอยู่ว่า ไอ้ตัวนั้นไปไหน เมื่อกี้ เมื่อกี้คนนั้น เมื่อกี้ตัวนั้นมันน่าจะ น่าจะเป็นดีบูนะครับ ดีบู ดีบู ก็คือทีมของ ซี จี จี นะครับ เรามาดูว่า ไม่รู้ทีม ซี จี จี ยิงเขาตีเขาตายหมดยังนะ รู้สึกว่า ซี จี จี หนึ่งกับ ดิบูเขามากันสองคนนะครับ ตีเขา มาจังหวะนี้ เหมือนเพื่อนยิงเรียกไปหนึ่งนัด ไม่เจอ ยังไง จังหวะนี้ไม่เจอคนเลย เฮ้ย เหมือนมีคนชุบชีวิตกันข้างหน้าครับ จังหวะนี้ FIFA Fishing FF ต้องขี่สเก็ตบอร์ดไปครับ เพราะว่ามันไกลครับ แล้วก็มันเร็วด้วยครับ สะดวก จังหวะนี้ FIFA Fishing FF ยังไง พุ่งมาแล้ว สเก็ตบอร์ด เร็วทันใจ เฮ้ย เหมือนเดี๋ยวจะมีคนลงมาจากบนท้องฟ้าครับ เหมือน FIFA Fishing จะดักยิงคนจากท้องฟ้าครับ แต่เหมือนยังไม่ลงมาครับ จังหวะนี้ต้องรอครับ ยังไงครับ ลงมายังลงมายังยังยังไม่ลงครับ มาเปิดวงโคโน่ไปเลยครับ ไปยิงคนที่ชุบชีวิตเพื่อนครับ จังหวะนี้เหมือนที่ชุบชีวิตเพื่อนอยู่ข้างนอกแล้วครับ แสดงว่าเขาอาจจะอยู่นอกวงหรือว่า หรือว่าอาจจะอยู่ หรือว่าอาจจะเข้าวงแล้วก็ได้ นี่เหมือนเหมือนเพื่อนเรายิง เหมือนเพื่อน FIFA Fishing ยิงยิงเรียก แต่ไม่รู้อยู่ไหน FIFA Fishing ยังหาต่อไปนะครับ เฮ้ย เหมือนเพื่อนยิงโดน เพื่อนโดนหลัง โดนหลังครับผม โดนโถม โดนโถม FIFA Fishing FF โอ้โดนลัดครับผม โดนเพื่อนลัดแต่ไม่เป็นไรครับ ทีมต้องสามัคคีกันครับ มาจังหวะนี้ FIFA Fishing FF ขี่สเก็ตบอร์ดไปแย่งกล่องสมบัติทุยกล่องศพแล้วนะครับ เก็บกระสุนมาเก็บเก็บเก็บของที่มีนะครับ อู้มีลูกซองควงด้วยครับ สวย FIFA Fishing บอกเลยว่าถนัดซองควงมาก ใครเข้ามาก็พังงาดหมดเลยครับ อืม เก็บกระสุนมาโอเค FIFA Fishing รู้สึกว่าจะพร้อมแล้วนะครับ ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ครับผมไป จังหวะนี้ FIFA Fishing FF ยังวิ่งวิ่งเจอคนแล้วครับ ยังไง ยังไง ใจตายเปล่าเออตายหนึ่งครับผมโอ้โหตอนนี้นำไปสาม kill แล้วครับ จังหวะนี้ FIFA Fishing FF กำลังขึ้นไปสู่เมืองพีคนะครับ เมืองที่ลงมาก่อนหน้านี้นะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีคนเลยนะครับแถวนี้ แต่เมื่อกี้เขายิงไปสาม kill แต่ทางด้านของเพื่อนเขาดี ยิงไป ไม่ไม่ต่ำกว่าสอง kill ครับ น่าจะเพื่อนเพื่อนเขายิงไปสอง kill แน่นอนแล้วครับ เฮ้ย เสียงปืนยิงยาครับผม น่าจะเป็นเสียงปืนของเพื่อนเรานะครับ เพื่อนของ FIFA Fishing FF มา FIFA Fishing FF ยังไง ยังไง โอ้ เพื่อนบอกว่าช่วยด้วย ช่วยหน่อย ช่วยอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเพื่อนจะอยู่นอกวงต้องรีบวิ่งนะครับ เพราะว่าวงนี้มันเร็วแล้วก็ พอจบวงนี้เมื่อไหร่มันจะแรงมากเลยนะครับ วงจะแรงมากเลย เหมือน FIFA Fishing ต้องรอเพื่อนนิดนึงนะครับ เพื่อนมาแล้วครับยังไง จังหวะนี้ยิงเรียกไปไม่มีคนครับผม ยังไม่เจอคนครับ ต้องวิ่งวนไปเรื่อยๆ วิ่งวนไปเรื่อยๆครับผม ไม่เจอเลยครับ อยู่ไหนหมดเนี่ย ตัดภาพมาทางทางด้านของ FIFA Fishing FF นะครับ จังหวะนี้ข้างหน้ามีคนสู้กันยังครับ ยังไงครับ เขาจะปิดประเด็นนี้ได้หรือเปล่า ยิงไปแล้วครับ โอ้ยเขากดผิด กดผิด แล้วก็ยิง ยิง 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 ล้มหนึ่งครับผม ซ้ำเลย ซ้ำซ้ำซ้ำ FIFA Fishing ต้องซ้ำครับผม ซ้ำปุ๊บตายปั๊บครับผม ต่อไปมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง นี่หัวแตกครับผม โอ้โหดเกินโอ้ FIFA Fishing ล้มครับผม จังหวะนี้เพื่อนจะชุบได้เปล่า เหมือนเพื่อนจะยุ่งอยู่ จังหวะนี้ FIFA Fishing โดนโยนยิง มา เดี๋ยวมาดูทางด้านของเพื่อนของ FIFA Fishing FF โง่มากเลยครับ ตายโหงไปแล้วครับผม ดูครับน้องต้มครับ น้องต้นครับผม โอเคครับสำหรับซีซั่นนี้ FIFA Fishing FIFA Fishing FF ก็ได้ตายลงแล้วเรียบร้อย เขาได้อยู่อันดับสามนะครับ โอเคครับ นั้น คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง FIFA Fishing FF ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ